คนรวยอาภัพ ที่บ้านหลังใหญ่โตเป็นบ้านของนายทศพล นายทศพลมีภรรยาที่แสนสวย และลูกสาวน่ารัก ที่มีชื่อว่าจันเจ้า จันเจ้านั้นอายุ5 ปี เป็นเด็กที่ฉลาดและช่างพูด แม่คะ วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุด หนูอยากไปเที่ยวค่ะ ไปสิลูก เดี๋ยวแม่พาไปนะ ชวนพ่อไปด้วยนะคะ ได้จ้า วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของพ่อเหมือนกัน เย้ หนูจะได้ไปเที่ยวแล้ว และช่วงเย็นของวันนั้นนั่นเอง เด็กน้อยเฝ้ารอพ่อเลิกงานกลับบ้าน แต่จนแล้วจนรอดตอนนี้ก็เป็นเวลาถึง2 ทุ่ม ผู้เป็นพ่อก็ยังไม่กลับถึงบ้าน จันเจ้ามานอนก่อนเถอะลูก พ่อคงยังทำงานไม่เสร็จ หนูอยากจะรอพ่อค่ะแม่ หนูจะได้บอกพ่อว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ โธ่เดี๋ยวพ่อกลับมานะ แม่บอกให้ก็ได้ลูก มันดึกแล้วนะ เดี๋ยวหนูจะตื่นสาย เชื่อแม่เถอะ มานอนก่อนเร็วเข้า ก็ได้ค่ะแม่ ผู้เป็นแม่เริ่มใจคอไม่ดี เพราะเธอเริ่มไม่แน่ใจว่า ในวันพรุ่งนี้สามีจะว่างที่เธอบอกลูกไปหรือไม่ เดินนั่งรอจนกระทั่งสามีเลิกงานกลับมา ซึ่งตอนนี้มันก็กลายเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่ พี่กินอะไรมาหรือยัง กินแล้วล่ะ พี่จ๊ะ คือวันพรุ่งนี้ ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญ เอาไว้ค่อยคุยกันนะ พี่เหนื่อยอยากจะนอน ภรรยาได้ยินเช่นนั้นจึงไม่กล้าพูดต่อ ก่อนที่เธอจะบอกกับสามีว่า พี่รีบไปอาบน้ำเถอะจะได้พักผ่อน เดือนไม่ทันได้บอกสามีถึงเรื่องที่จะชวนเขาไปเที่ยวด้วยกันกับลูก และรุ่งเช้าของวันใหม่ จันเจ้าตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ แต่ทันทีที่เห็นพ่อใส่ชุดทำงาน เด็กน้อยจึงได้เอ่ยถามพ่อขึ้นว่า พ่อคะ ทำไมพ่อถึงใส่ชุดทำงาน ก็พ่อจะต้องไปทำงานไงคะลูก ทำไมลูกถึงถามแบบนี้ล่ะ ไปทำงานไหนแม่บอกว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวด้วยกันไม่ใช่หรอคะ ทศพลได้ยินเช่นนั้นเขาจึงหันหน้าไปมองภรรยา เธอบอกลูกไปอย่างนั้นเหรอเดือน ก็ใช่นะสิจ๊ะ ก็ความจริงวันนี้เป็นวันหยุดของพี่ไม่ใช่หรือ ฉันก็คิดว่าพี่จะหยุดนะสิ สามีได้ยินเช่นนั้นจึงหันหน้าไปพูดคุยกับลูกสาว ลูก พ่อมีงานสำคัญต้องทำ ลูกไปเที่ยวกับแม่สองคนก่อนนะ ไว้พ่อว่างเมื่อไหร่เราค่อยไปด้วยกัน ก็ได้ค่ะพ่อ จันเจ้าเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายและเชื่อฟังผู้ใหญ่ แต่ก็อาจมีงอแงบ้างเป็นบางครั้งตามประสาเด็ก และทันใดนั้นเองก็ได้มีรถคันหรูมาจอดอยู่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นเพื่อนของนายทศพลนั่นเอง ชายหนุ่มเอ่ยคำทักทายภรรยาและลูกสาวของนายทศพล ว่าไงจันเจ้า สวัสดีค่ะลุงวิทย์ พี่วิทย์มารับพี่ทศพลหรือจ๊ะ ใช่แล้ว วันนี้เรามีนัดตีกอล์ฟกันนะ เดือนได้ยินเช่นนั้นก็หันไปมองหน้าสามี ก่อนที่หญิงสาวจะพูดคุยกับสามีเป็นการส่วนตัว ไหนพี่บอกว่าวันนี้พี่ติดงานสำคัญไม่ใช่หรือไง แล้วทำไมพี่วิทย์ถึงบอกว่ามารับพี่ไปตีกอล์ฟล่ะ มันก็สำคัญเหมือนกับการทำงานนั่นแหละ อีกอย่างวิทย์มันก็ชวนตั้งแต่เมื่อวาน จะให้พี่ปฏิเสธได้ยังไง ทำไมพี่จะปฏิเสธไม่ได้ล่ะ พี่เลือกที่จะไม่ปฏิเสธเองต่างหาก ความจริงถ้าเมื่อเช้าพี่โทรไปบอกวิทย์ว่าวันนี้พี่ไม่ว่าง มันก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายนี่นะ จะทำให้พี่เสียมารยาทได้ยังไง วิทย์เขาเป็นเพื่อนพี่นะ แล้วจันเจ้าล่ะ จันเจ้าเป็นลูกของพี่นะ พี่รู้หรือเปล่าว่าเมื่อคืนลูกนอนรอพี่จนดึกดื่น เพื่อที่จะชวนพี่ไปเที่ยวในวันนี้ แต่พี่กลับเลือกที่จะไปกับเพื่อนเพราะไม่กล้าปฏิเสธเขา ทำไมพี่ถึงเห็นแก่คนอื่นสำคัญกว่าคนในครอบครัว ก็อีกแค่ไปเที่ยว เธออยู่บ้านเฉยๆก็พาลูกไปได้นี่ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปพร้อมกันเลยนี่นะ และอีกอย่างเราก็อยู่บ้านหลังเดียวกัน เห็นหน้ากันทุกวันอยู่แล้ว ไปเมื่อไหร่ก็ได้ พี่คิดแบบนี้เหรอ เธอพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง เธออย่ามาหาเรื่องพี่ได้หรือเปล่า เธอเห็นไหมว่าเพื่อนของพี่รออยู่ เธอเองรีบพาลูกไปเที่ยวเถอะ พูดจบทศพลก็เดินออกไปกับเพื่อนทันที ผู้เป็นภรรยาได้แต่ส่ายหัว โชคดีที่ลูกสาวยังเด็กนักและไร้เดียงสา พูดโกหกอะไรไปเด็กก็เชื่อไปอย่างนั้น เราไปเที่ยวกันเถอะนะลูก ค่ะแม่ และในขณะเดียวกันเมื่อทศพลไปถึงสนามกอล์ฟเขาก็ได้เจอกับเพื่อนในสมัยเรียน เอกใช่หรือเปล่า ชายคนดังกล่าวได้ยินเช่นนั้นจึงทำท่าทางคิดก่อนที่เขาจะคิดออก ทศ เฮ้ย ทศพล นายจริงๆด้วย ไม่ได้เจอกันนาน นายสบายดีหรือเปล่า ฉันสบายดี ว่าแต่นายมากับใคร อ๋อ ฉันมากับครอบครัวน่ะ อยู่ตรงนู้นน่ะ อะไรกัน นายมาตีกอล์ฟยังจะพาลูกกับเมียมาด้วยอีกหรือ แล้วลูกของนายไม่งอแงหรือไง มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะ เพื่อนของชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้นจึงยิ้มก่อนตอบว่า ไม่หรอก ลูกของฉันเป็นเด็กน่ารัก ไม่งอแง พาไปไหนก็ไปทั้งนั้น เพราะปกติแล้วฉันก็ทำงาน ถ้าว่างฉันก็จะมาตีกอล์ฟ ก็จะได้พาลูกกับเมียมาด้วย พอเสร็จจากตีกอล์ฟ ฉันก็พาลูกไปกินไอติมอร่อยๆในห้าง แค่นี้เด็กก็ดีใจแล้ว นายเอกยังได้พูดอีกว่า ว่าแต่นายมากับใคร ฉันมากับวิทย์นะ ช่วงนี้ฉันทำงานทั้งอาทิตย์ พอว่างเมื่อไหร่ก็ได้มาตีกอล์ฟกับเจ้าวิทย์มันสองคน อ้าว แล้วลูกกับเมียนายล่ะ ทำไมไม่พามาด้วย ความจริงแล้ววันนี้ลูกกับเมียฉันก็ไปเที่ยว แต่ฉันนัดกับเพื่อนซะก่อนนะ ก็เลยไม่ได้ไปกับลูกกับเมีย วิทย์อย่างนั้นหรือ ฉันได้ข่าวว่าเจ้าวิทย์เป็นคนหัวหมอ นายก็ระวังระวังไว้บ้าง คนอย่างเจ้าวิทย์ถ้าใครมีประโยชน์กับมัน มันก็มักจะเข้าหาคนนั้น นายไปเอาข่าวนี้มาจากไหน เท่าที่ฉันทำงานด้วยกันมา ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนี่นะ อีกอย่างเจ้าวิทย์มันก็ขยันดี ถ้านายไม่มีปัญหาอะไรกันก็ดีแล้ว ฉันก็ได้แค่เตือน ฉันขอตัวไปหาลูกกับเมียก่อนนะ ได้ ไว้ค่อยเจอกันใหม่นะเพื่อน และหลังจากที่ทศพลกับนายวิทย์ตีกอล์ฟกันเสร็จสิ้นเรียบร้อย พวกเขาก็ได้ไปนั่งรับประทานอาหารกันที่ร้านหรูของโรงแรม โดยทศพลเองเป็นเจ้ามือ ขอบใจนายมากนะ ที่อุตส่าห์เลี้ยง ไว้ครั้งหน้าฉันจะเลี้ยงนายบ้าง ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน นายไม่ต้องเกรงใจเลยนะ หลังจากกินอาหารอิ่มแล้ว ทั้งสองก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน พ่อกลับมาแล้ว พ่อคะ หนูซื้อขนมมาฝากพ่อด้วย พ่อลองชิมดูสิคะ มันอร่อยมากเลย ไม่เอาหรอกลูก พ่อเพิ่งจะกินข้าวมาอิ่มอยู่เลย ลูกเอาไปให้แม่กินเถอะนะ แต่ว่าแม่ก็มีของแม่อยู่แล้ว กล่องนี้หนูตั้งใจซื้อมาฝากพ่อ พ่อชิมหน่อยนะคะ มันอร่อยจริงๆ ไม่เอาน่าจันเจ้า พ่ออิ่มแล้วจริงๆ ถ้าอย่างนั้นลูกก็เอาไปเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อค่อยกินวันพรุ่งนี้ก็ได้ ก็ได้ค่ะพ่อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูเอาไปวางไว้ตรงนั้นนะคะ มารดาเห็นเช่นนั้นก็สงสารลูกสาว แต่เธอก็ไม่อยากจะพูดอะไรกับสามีมากนัก เพราะเห็นว่าเขาทำงานหนัก ในทุกๆวันทศพลก็เอาแต่งาน ภรรยาเองก็เข้าใจ แต่ก็แอบเป็นห่วง กลัวสุขภาพสามีจะย่ำแย่เอาได้ พี่ ฉันว่าพี่ควรจะพักบ้าง พี่ทำงานไม่หยุดแบบนี้ ร่างกายมันจะแย่เอานะ แต่ถ้าพี่ไม่ทำงาน ครอบครัวของเราจะมีอยู่มีกินเท่าทุกวันนี้หรือยังไง ฉันก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้พี่หยุดทำงานไปเลยนี่นา ฉันแค่อยากจะให้พี่พักผ่อนบ้าง และอีกอย่างพี่ก็มีลูกน้อง พี่ก็ปล่อยให้เขาทำบ้างสิ พี่ทำอย่างที่เธอว่าไม่ได้หรอก เธอจะให้พี่ไว้ใจคนอื่นได้อย่างไร พี่ว่าเราควรหยุดพูดเรื่องนี้กันดีกว่า ถึงพูดไปก็ไม่เข้าใจกันอยู่ดี ทำไมฉันจะไม่เข้าใจพี่ล่ะ ฉันรู้ว่าพี่ทำงานหนักทุกวัน ก็เพื่อความสุขของครอบครัวทั้งนั้น แต่พี่รู้หรือเปล่าว่าความสุขที่แท้จริงมันคืออะไร มันจะคืออะไรอย่างนั้นเหรอ มันก็คือการที่เรามีเงินเยอะๆนะสิ เรามีเงินเยอะเราก็มีซื้อของอะไรก็ได้ หรือแม้กระทั่งของอร่อยๆแพงๆ เรายังจะซื้อกินได้เลย หรือว่าเธอจะเถียงพี่ พี่แน่ใจนะ ว่าพี่ซื้อทุกอย่างได้ เธอพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง เธอตั้งใจจะกวนประสาทพี่ใช่หรือเปล่า ฉันเปล่า ต่อจากนั้นเดือนก็ได้เดินไปหาลูกสาว ในค่ำคืนนี้เดือนนอนไม่หลับ เพราะเธอคิดถึงการกระทำของสามีที่ผ่านมา สามีมัวแต่ทำงานหนักไม่มีเวลาให้ลูก ลูกสาวก็เฝ้ารอการกลับบ้านของพ่อทุกวัน และรอที่จะไปเที่ยวด้วยกัน อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาตามประสาสามคนพ่อแม่ลูก ทุกครั้งที่ลูกสาวชวนไปเที่ยว ผู้เป็นสามีก็มักจะปฏิเสธคนในครอบครัว แต่กับเพื่อนฝูงเขาไม่กล้า รีบตอบตกลงโดยไม่ลังเลใจ อยู่มาวันหนึ่ง นายวิทย์ได้มาขอยืมเงินก้อนโต เขาอ้างว่าแม่ของเขาไม่สบาย ทศพลเองก็ให้เพื่อนไปโดยที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ภรรยารู้
ทศพล ฉันได้ข่าวว่าเจ้าวิทย์มันไปเที่ยวเมืองนอกนี่นะ ฉันนึกว่านายไปด้วยซะอีก ไปเที่ยวเมืองนอกอย่างนั้นหรือ นายเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เมื่ออาทิตย์ก่อนนายวิทย์ยังมายืมเงิน แล้วบอกว่าแม่ของมันป่วย เป็นไปได้ยังไงที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ ฉันว่าสงสัยนายคงจะโดนเหมือนกันกับฉันแล้วละ นายหมายความว่ายังไง
เอกได้เล่าวีรกรรมของวิทย์ให้ทศพลได้ตาสว่าง ว่าตอนนี้วิทย์ได้ติดผู้หญิงและทำตัวโอ้อวดเป็นไฮโซ ทั้งที่ตัวเองยังยืมเงินเพื่อนไปปรนเปรอผู้หญิงและโกหกว่าแม่ไม่สบายสารพัด
ทุกวันนี้ฉันก็ยังไม่ได้เงินก้อนนั้นคืน วิทย์เขาไม่ค่อยกล้าสู้หน้าฉันยังไงล่ะ เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือ ทำไมวิทย์ถึงทำแบบนี้นะ ฉันก็คิดว่ามันจะเป็นเพื่อนแท้ของฉันซะอีก เจ้าวิทย์มันคบเพื่อนเพื่อหวังผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะคนไหนๆที่รวยๆ มันไม่เคยจริงใจกับใครหรอก นายเองก็ควรจะอยู่ห่างมันไว้ ขอบใจนายมากนะที่นายเตือนสติฉัน ที่ผ่านมามีอะไรฉันก็ช่วยมันตลอด แม้กระทั่งมันชวนไปเที่ยวไหน ฉันก็ไม่เคยปฏิเสธมันเหมือนกับครอบครัวเลย ฉันให้ความสำคัญคนผิดไปจริงๆ
ดูเหมือนว่าตอนนี้ทศพลเริ่มเข้าใจคำพูดของภรรยาเมื่อหลายวันก่อน และค่ำคืนของวันนั้นนี้เอง เป็นครั้งแรกที่ชายหนุ่มเลิกงานกลับบ้านเร็วกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะเขาตั้งใจว่าจะกลับไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาสามคนพ่อแม่ลูก
จันเจ้า พ่อกลับมาแล้ว
ชายหนุ่มส่งเสียงเรียกหาลูกสาว แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ปกติแล้วแค่ได้ยินเสียงรถลูกสาวก็จะวิ่งมาหาเขา แต่ครั้งนี้มันผิดสังเกตอย่างเห็นได้ชัด
ทำไมบ้านช่องมันถึงได้เงียบเชียบแบบนี้นะ เดือนกับลูกไปไหน
และจังหวะนั้นนี่เอง ทศพลได้หันไปเห็นกล่องขนมที่ลูกสาวซื้อมาให้เมื่อหลายวันก่อน ก่อนที่เขาจะเดินไปหยิบ แล้วเปิดกล่องออกมาดูพบว่ามันได้ขึ้นราเป็นที่เรียบร้อย ชายหนุ่มรู้สึกเสียใจมาก ถ้าหากลูกสาวรู้ว่าเขาไม่ได้กินขนม กล่องที่ลูกสาวตั้งใจซื้อมาให้ ลูกคงจะเสียใจ ทศพลหยิบขนมที่ขึ้นราใส่ปาก จนกระทั่งลูกสาวและภรรยากลับเข้ามา พ่อ พ่อกลับมาแล้ว นั่นพ่อกินขนมที่หนูซื้อมาฝากเหรอคะ
ใช่แล้วลูก ขนมนี้มันอร่อยมากเลยนะ ลูกไปซื้อมาจากไหน วันหลังพาพ่อไปซื้อด้วยสิ
พ่อพูดจริงๆหรือคะ ถ้าอย่างนั้นไว้พ่อว่างหนูจะพาพ่อไปดีไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปวันพรุ่งนี้กันเลยดีไหม วันพรุ่งนี้พ่อว่างพอดีเลย ตกลงไหมลูก
เย่เย่หนูดีใจที่สุดเลย ถ้าอย่างนั้นวันนี้หนูรีบเข้านอนจะได้ตื่นตั้งแต่เช้า ต่อจากนั้นทศพลก็ได้หันไปมองหน้าภรรยา พร้อมกับเอ่ยคำขอโทษ และบอกกับภรรยาว่าตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่า แม้ว่าเงินทองจะช่วยให้ชีวิตสบายขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น แต่มันก็ไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ ความสุขที่แท้จริงอาจมาจากความสมดุลของชีวิต และการมีจุดมุ่งหมายที่มีความหมายต่อชีวิตนั่นเองค่ะ คนปั้นหุ่น กาลครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งมีอาชีพปั้นหุ่นขาย ไม่ว่าจะเป็นหุ่นรูปปั้นต่างๆ นานา เช่นสัตว์ หรือหุ่นตามรูปมนุษย์ เขาผู้นี้สามารถปั้นได้ทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการ ชายผู้นี้มีนามว่านายศิลป์ นายศิลป์เคยมีภรรยาอยู่กินด้วยกันมาหลายปี แต่ด้วยโรคร้ายก็ต้องพรากพวกเขาออกจากกัน ภรรยาของนายศิลป์เสียชีวิตไปได้หลายปี แต่ณตอนนี้ปัจจุบันนายศิลป์ก็ยังคงคิดถึงภรรยาอยู่เสมอ
สวัสดีจ้านายศิลป์ สวัสดีจ้าเจ๊หมู วันนี้มีอะไรให้ศิลป์รับใช้จ๊ะ อ๋อ พอดีอีก1 เดือน เจ๊จะเปิดร้านขายอาหาร เจ๊อยากได้หุ่นรูปปั้นสิงโตตัวใหญ่ๆสัก2 ตัวนะจ๊ะ ได้เลยจ้ะเจ๊หมู เอาแบบพ่นสีทองด้วยไหมจ๊ะ ใช่เลย ขอแบบด่วนๆเลยนะจ๊ะ เรื่องราคาเจ๊ไม่เกี่ยง
จากนั้นนายศิลป์ก็ได้ปั้นหุ่นรูปสิงโตตามที่เจ๊สั่ง และนายศิลป์นั้นก็ได้ปั้นรูปสิงโตออกมาได้สวยงามเป็นอย่างมาก จนผู้คนผ่านไปมาเห็น เป็นที่ยอมรับในฝีมือของนายศิลป์
นี่ก็หลายปีแล้วนะ ที่โมนาจากพี่ไป ต่อให้เวลาผ่านไปสักกี่ปี พี่สัญญานะว่าพี่จะไม่มีใครอีกต่อไปแล้ว
เมื่อตกกลางดึก นายศิลป์ก็ได้ฝันถึงโมนาภรรยาของตน พี่จ๊ะ ฉันไม่ได้จากพี่ไปไหนเลยนะจ๊ะ ฉันก็อยู่กับพี่ตลอดเวลา ถ้าพี่อยากให้ฉันอยู่กับพี่ตลอดไป พี่ก็ปั้นหุ่นฉันสิจ๊ะ
โมนา สัญญากับพี่นะว่าถ้าพี่ปั้นหุ่นรูปโมนาแล้ว โมนาจะไม่ทิ้งพี่ไปไหน
ฉันสัญญาจ้ะ จากนั้นนายศิลป์ก็สะดุ้งตื่นกลางดึก
เฮ้ย นี่ข้าฝันถึงโมนาอีกแล้วหรือนี่ เมื่อไหร่จะทำใจได้สักทีนะ ว่าโมนาจากไปตั้งนานแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้นนายศิลป์ก็ได้ปั้นหุ่นตุ๊กตา รูปสัตว์ต่างๆนานา และผู้คนผ่านไปมายังแวะมาอุดหนุนกันเป็นจำนวนมาก
นายศิลป์จ๊ะป้าอยากได้ตุ๊กตาปั้นรูปเห็ดนะจ๊ะพอดีป้าจะเอาไปตกแต่งสวนที่บ้านมีไหมจ๊ะ มีสิจ๊ะป้าเมา เข้าไปเลือกได้เลยนะจ๊ะ มีหลายแบบเลยจ้ะ เชิญทางนี้นะจ๊ะ
จากนั้นป้าเมาก็เลือกซื้อหุ่นปั้น เพื่อไปตกแต่งสวนของตน และป้าเมานั้นก็ได้เหลือบมองไปเห็นนายศิลป์กำลังปั้นหุ่นรูปมนุษย์ ด้วยความสงสัยแกจึงได้เอ่ยถามว่า นายศิลป์กำลังปั้นรูปอะไรทำไมถึงได้ตัวใหญ่คล้ายกับมนุษย์เช่นนั้น
นี่มันรูปอะไรกันนายศิลป์ท่าทางคงจะราคาแพงน่าดู ตัวนี้ฉันไม่ขายหรอกจ้ะป้าเมา ฉันตั้งใจว่าจะปั้นรูปโมนา เพราะเมื่อคืนฉันฝันเห็นโมนาก็เลยคิดถึงเธอนะจ๊ะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง โมนาเขาคงจะดีใจมากนะ ที่รู้ว่านายศิลป์รักเธอมากแค่ไหน จ้ะป้า ตั้งแต่โมนาจากไป ฉันก็ปฏิญาณตนว่าฉันจะอยู่คนเดียว แบบนี้ตลอดไป
จากนั้นนายศิลป์ก็ได้ปั้นรูปโมนาภรรยาของตน ปั้นไปแล้วก็ได้คุยกับหุ่นไปอย่างมีความสุข
นี่ยายโนตวันนี้ฉันไปซื้อรูปปั้นเห็ดที่ร้านพ่อศิลป์มา รู้ไหมว่าฉันเจออะไร แกไปเจออะไรก็เล่ามาสิยายเมา ก็วันนี้ฉันเห็นนายศิลป์กำลังปั้นหุ่นโมนาเมียของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วนะสิ ก็ไม่เห็นแปลก เขาคงคิดถึงเมียมากละมั้ง ก็เลยปั้นหุ่นโมนาไว้ดูต่างหน้า อันนั้นก็จริงอยู่ แต่ที่แปลกคือนายศิลป์ปั้นไปด้วยแล้วก็คุยกับหุ่นไปด้วยนะสิ ก็น่าเห็นใจเขาอยู่นะยายเมา ถ้าเป็นฉันฉันก็คงจะเป็นเหมือนนายศิลป์นั่นแหละ ภรรยาเขาทั้งคน ก็ต้องใช้เวลาทำใจหน่อย
เมื่อวันเวลาผ่านไป นายศิลป์ก็ได้ปั้นรูปภรรยาของตนจนเสร็จสิ้น รูปปั้นที่นายศิลป์ปั้นขึ้นมานั้น สวยสดงดงามเหมือนโมนายังมีชีวิตอยู่จริงๆ เมื่อถึงเวลาตกช่วงค่ำ นายศิลป์ก็มักจะได้ยินเสียงโมนาเรียกอยู่ตลอดเวลา ตัวของเขานั้นคิดว่าตนเองหูแว่วและคิดถึงภรรยามากเกินไป นายศิลป์จึงไม่ได้เอะใจอะไรมากนัก
โมนาอยู่ที่ร้านเฝ้าร้านให้พี่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ขอตัวเข้าบ้านก่อน แล้วพรุ่งนี้พี่จะรีบมาเปิดร้านแต่เช้า พี่ไปนอนก่อนนะ
นายศิลป์เขาได้พูดกับรูปปั้นโมนาภรรยาของตน และก็ได้กลับเข้าบ้านอย่างสบายใจ เมื่อเวลาผ่านไปกลางดึก ได้มีวัยรุ่นที่คึกคะนอง ตั้งใจจะเข้ามาขโมยของในร้านของนายศิลป์แต่ก็ได้พบกับรูปปั้นของโมนาที่พูดได้ และได้ขับไล่กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวออกจากร้านไป ส่วนวัยรุ่นกลุ่มนั้นด้วยความตกใจมาก ต่างพากันวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงอย่างไม่คิดชีวิตเลยทีเดียว
บังอาจจะมาขโมยของพี่สินหรือ มันต้องเจอแบบนี้
รูปปั้นโมนาพูดไปก็หัวเราะไปอย่างสะใจ เช้าวันรุ่งขึ้นนายสินก็ได้มาเปิดร้านของตนเอง แต่ก็พบว่าข้าวของกระจัดกระจายเต็มร้าน แต่ไม่มีสิ่งของใดๆหายออกไปจากร้านเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมข้าวของกระจัดกระจายแบบนี้
จากนั้นนายสินก็ได้เก็บข้าวของให้เข้าที่ และจัดร้านอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ได้จัดการปั้นหุ่นไว้ขายต่อไป
โมนาจ๊ะ พี่จะเอาหุ่นปั้นของโมนาตั้งไว้หน้าร้าน โมนาช่วยเรียกลูกค้าให้พี่เยอะๆด้วยนะจ๊ะ
จากนั้นนายสินก็ได้นำรูปปั้นของโมนาภรรยาตนไปตั้งไว้หน้าร้าน เพื่อเป็นการโชว์หุ่นปั้นที่เป็นรูปมนุษย์ที่สวยงาม ผู้คนผ่านไปมาต่างเห็นรูปปั้นโมนา แล้วก็แวะมาอุดหนุนหุ่นปั้นของนายสินกันเป็นจำนวนมากพ่อค้าจ๊ะหุ่นปั้นที่นี่สวยทุกตัวเลยจ้าโดยเฉพาะหุ่นปั้นผู้หญิง ที่ตัวอยู่หน้าร้านโน่นไม่ทราบว่าขายเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนั้นไม่ได้ขายจ้าลูกค้า ตัวนั้นฉันตั้งใจเอาไว้โชว์จ้า
ว่าเสียดายจังเลย ถ้าวันไหนตัดสินใจขายติดต่อฉันไปได้เลยนะจ๊ะ ฉันไม่เกี่ยงเรื่องราคา
จ้าลูกค้า ถ้าอยากได้ตัวใหม่เดี๋ยวฉันปั้นให้ใหม่ก็ได้นะจ๊ะ ตัวนั้นฉันไม่ขายจริงๆจ้า
ลูกค้ายืนดูหุ่นปั้นรูปโมนาทำให้เธออยากได้แต่นายสินก็ไม่ขาย เพราะเป็นตุ๊กตาที่เขาตั้งใจปั้นอย่างสุดฝีมือ อีกทั้งยังเป็นภรรยาที่ตนรัก เอาไว้เฝ้าดูระหว่างคิดถึง เมื่อถึงเวลากลางดึก นายสินกลับเข้านอนตามปกติ ส่วนป้าเมาและนางนุชก็เดินผ่านหน้าร้านของนายสินและก็พบหุ่นปั้นโมนาอยู่ที่หน้าร้าน ป้าเมากับยายนุชจึงเข้าไปดูใกล้ๆว่าตุ๊กตารูปปั้นโมนา มีอะไรผิดปกติหรือไม่ นายสินถึงได้พูดคุยกับรูปปั้นทุกวัน
สวยจริงๆเลยนะรูปปั้นโมนา เหมือนโมนามากๆเลยเนาะป้าเมาแกว่าไหม ก็ใช่นะสิ นายสินนี่ฝีมือดีจริงๆเลยนะ
จากนั้นป้าเมาก็ได้จ้องมองไปที่ใบหน้ารูปปั้นนั้น ก็พบว่ารูปปั้นดังกล่าวกำลังยิ้มให้เธออยู่ จนป้าเมาเห็นแล้วตกใจกลัว
ยายนุชตายแล้วรูปปั้นโมนายิ้มได้
ป้าเมาพูดไปก็เอามือทั้งสองปิดหน้าของตนเองไป เพราะความกลัว
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยป้าเมา ก็แค่รูปปั้นธรรมดาธรรมดาเอง แกน่ะคิดมากไป จริงๆนะ เมื่อกี้ฉันเห็นรูปปั้นยิ้มให้ฉันจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะสิ ดีตรงไหนกันยายนุช ฉันก็จะได้ขอเลขหนูโมนานะสิ หนูโมนาจ๋า ป้าขอ3ตัวตรงๆเลยนะจ๊ะ ถ้าถูกป้าจะทำบุญไปให้ ยายนุช ฉันว่าเรารีบกลับบ้านกันดีกว่า ฉันรู้สึกใจคอไม่ดี ขนลุกสู้ยังไงไม่รู้สิ
ป้าเมาพูดไปก็เร่งให้ยายนุชรีบกลับบ้าน เพราะตัวของแกนั้นเห็นรูปปั้นโมนายิ้มให้แกจริงๆ จึงทำให้ตัวของป้าเมาจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและหวาดกลัวตลอด เช้าวันรุ่งขึ้น หน้าร้านหุ่นปั้นของนายศิลป์
โมนาจ้าพี่มาแล้วจ้า ดูซิวันนี้ ข้าวของยังอยู่หรือเปล่านะ
นายศิลป์เดินตรวจข้าวของภายในร้านของตนที่เก็บเอาไว้ พบว่าข้าวของจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยปกติ จากนั้นเขาก็ได้เดินไปพูดคุยกับรูปปั้นโมนาทุกๆวันอีกเช่นเคย เมื่อเวลาผ่านไปมีอยู่วันหนึ่ง นายศิลป์ได้กลับบ้านดึก เพราะมีออเดอร์รูปปั้นเข้ามาเป็นจำนวนมาก ระหว่างที่เขานั่งทำงานได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อของตัวเอง พี่สินจ้า พี่สินจ้า นายศิลป์หันมองซ้ายมองขวาไม่เห็นมีใคร ชายหนุ่มจึงเดินดูรอบๆที่ร้านของตน แล้วก็ได้ไปยืนดูอยู่หน้ารูปปั้นของโมนา และแล้วรูปปั้นโมนาก็ได้ยิ้มให้แก่ชายหนุ่มทันที
โมนายิ้มให้พี่ นี่พี่ตาไม่ได้ฝาดใช่ไหม
นายศิลป์พูดไปก็ตบหน้าตัวเองไป เพราะคิดว่าตัวเองนั้นตาฝาด แต่แล้วรูปปั้นโมนาก็พูดได้จริงๆ พี่สินตาไม่ฝาดหรอกจ้า โมนาอยู่กับพี่ทุกวัน โมนาคอยดูแลพี่อยู่อย่างนี้ พี่เหนื่อยไหมจ๊ะ
โมนาจริงๆด้วย นี่พี่ไม่ได้ตาฝาด
นายสินร้องไห้ดีใจมากที่รูปปั้นโมนานั้นพูดกับเขาได้ ทำให้นายสินโอบกอดรูปปั้นภรรยาของตนด้วยความคิดถึง
พี่ดีใจมากนะโมนา ที่โมนาไม่ได้ทิ้งพี่ไปไหน ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่รูปปั้นก็เถอะ
ก็โมนาบอกแล้วว่าให้พี่ทำรูปปั้นของฉันขึ้นมา ฉันจะได้อยู่กับพี่ตลอดไป
โมนาอย่าทิ้งพี่ไปไหนอีกนะ ต่อไปนี้พี่จะเอารูปปั้นกลับบ้านด้วยทุกวันเลย
ไม่ได้นะจ๊ะพี่ เวลากลางดึก พี่ไม่อยู่มีคนจ้องจะมาขโมยของที่ร้าน แต่มันก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอก เพราะโมนาอยู่ตรงนี้
มีหน้าล่ะวันนั้นพี่มาเปิดร้าน ข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด ก็เพราะแบบนี้นี่เอง
ต่อไปฉันจะทำให้พี่สุขสบาย พี่อย่าทำลายรูปปั้นของฉัน หรือขายให้ใครนะจ๊ะ
โธ่โมนา ใครจะกล้าขายรูปปั้นเมียตัวเองให้คนอื่นล่ะ เรื่องนั้นโมนาไม่ต้องคิดมากเลยนะ มันไม่มีทางเป็นไปได้
นี่ก็ดึกแล้วพี่กลับบ้านได้แล้วนะจ๊ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะมีวัยรุ่นมาขโมยของที่ร้าน โมนากลัวพี่จะได้รับอันตรายจ้ะ
ใครมันช่างกล้ามาขโมยของที่ร้านพี่ เดี๋ยวพี่จะจัดการมันเอง
ไม่ได้นะจ๊ะ พวกมันไม่ได้มาดี พี่ไม่ต้องห่วงนะ ทางนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
งั้นก็ได้จ้ะ พี่ฝากด้วยนะโมนา เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมาหาโมนาแต่เช้าเลยนะ
จากนั้นนายศิลป์ก็ได้กอดลารูปปั้นโมนาภรรยาของตนเอง และกลับบ้านตามคำสั่งของรูปปั้นที่ได้บอกเอาไว้ เมื่อถึงเวลากลางดึกก็ได้มีวัยรุ่น มาที่ร้านของนายศิลป์ตามที่โมนาได้กล่าวเอาไว้
ไอ้สองรูปปั้นผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม ที่เจ๊บอกให้มาเอา ใช่ใช่เจ๊อยากได้ เห็นว่าเจ้าของร้านไม่ขาย ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ขาย ทั้งที่เจ๊ก็มีเงินซื้อมากมาย
นั่นนะสิขายขายซะก็จบเรื่องไม่ต้องให้พวกเรามาขโมยแบบนี้ ฉันว่าเรารีบเข้าไปเอารูปปั้นขึ้นรถดีกว่า จากนั้นนายโจและนายสอง ก็ได้อุ้มรูปปั้นขึ้นรถ แต่แล้วรูปปั้นของโมนาก็พูดขึ้น
พวกแกจะเอาฉันไปไหน
ไอ้สอง เมื่อกี้ใครพูดวะ
นั่นน่ะสิ ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน ไม่มีอะไรหรอกมั้ง แกรีบๆดีกว่า เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้าข้ารู้สึกขนลุกแปลกๆยังไงไม่รู้สิ
ทั้งสองพูดด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัวและสั่นเครือ
ถ้าพวกแกไม่ปล่อยฉัน ฉันจะไม่ให้อภัยพวกแกจริงๆด้วย แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
จากนั้นนายโจ้และนายสองก็รู้แล้วว่า เสียงที่ทั้งคู่ได้ยินเป็นเสียงรูปปั้นนั้นนั่นเอง ทั้งสองรีบวางรูปปั้นลงไว้ที่เดิม แล้วรีบขับรถหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต เช้าวันใหม่นายสินมาเปิดร้าน และก็ได้พบว่าป้าเมากับยายนุชนั้นกำลังถือพวงมาลัยและธูปเทียนมาไหว้รูปปั้นโมนาทำให้นายสินนั้นประหลาดใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ป้าเมา ยายนุช นี่พากันมาทำอะไรกับรูปปั้นของโมนาจ๊ะ มีดอกไม้ธูปเทียนติดมือมาด้วย ก็เมื่ออาทิตย์ก่อน ยายเมาเห็นรูปปั้นของหนูโมนานะยิ้มได้ ยายนุชก็เลยขอเลขนะสิ แล้วยายนุชก็ถูก3ตัวตรงๆด้วยนะพอสิน
ใช่พอสิน หนูโมนาให้โชคป้าสองคน พวกป้าก็เลยเอาพวงมาลัยและธูปเทียนมาถวายนะจ๊ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นก็ตามสบายเลยนะจ๊ะ
หนูโมนาจ๋า ยายของวดต่อไปเลยนะจ๊ะ ถ้ายายถูก3ตัวตรงๆอีก ยายจะซื้อชุดไทยมาให้ใส่ เอาแบบสวยๆเลยนะจ๊ะ ใช่แล้วหนูโมนา ป้าเมาก็ขอด้วยคนนะจ๊ะ สาธุ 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 โอ้ย ลูบเข้าไป ลูบเข้าไป ได้เลขตัวไหน บอกฉันทีนะยายนุช นายสินนั่งมองป้าเมากับยายนุชขอโชคจากรูปปั้นโมนาภรรยาของตน ทำให้เขานั้นยิ้มอย่างมีความสุข เพราะโมนานั้นนอกจากจะปกปักรักษาร้านของเขาแล้ว ยังให้โชคลาภแก่ป้าเมากับยายนุชอีกด้วย วันเวลาผ่านไป ลูกค้าและผู้คนหลั่งไหลเข้ามาอุดหนุนตุ๊กตาหุ่นปั้น จากร้านของนายสินกันเยอะแยะมากมายทำให้นายสินมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย อีกทั้งยายนุชและป้าเมายังถูกเลขอยู่บ่อยๆอีกด้วย และทั้งคู่ก็ได้บอกต่อคนในหมู่บ้าน จนผู้คนในหมู่บ้านแห่แหนมาขอโชคลาภจากรูปปั้นโมนาอย่างล้นหลามเลยทีเดียว นี่ก็ดึกแล้ว พี่รีบกลับบ้านไปพักผ่อนเถอะนะจ๊ะ พรุ่งนี้จะมีคนหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย พี่สินทนเหนื่อยหน่อยนะ
โมนาใส่ชุดไทยแล้วสวยจริงๆด้วยนะ ถ้าทุกวันนี้โมนายังมีชีวิตอยู่ พี่คงจะมีความสุขมากกว่านี้
โชคชะตาฟ้ากำหนดให้โมนาต้องเป็นแบบนี้ โมนาฝืนชะตาไม่ได้หรอกจ้ะ พี่สินเองก็เหมือนกัน ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะจ๊ะ นายสินก่อนจะกลับบ้านเขาได้กอดล่ำลารูปปั้นภรรยาของตนทุกวัน นายสินนั้นได้แต่น้อยใจในโชคชะตาวาสนาของตน ถึงแม้จะมีเงินทองมากมายแล้ว แต่ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตกับภรรยา แต่ก็ยังดีที่รูปปั้นของโมนา ยังสามารถพูดคุยกับเขาได้ พอให้ได้หายคิดถึง นั่นอาจจะเป็นเพราะเวรกรรมตั้งแต่ชาติปางก่อนที่นายสินนั้นเคยทำลายรูปปั้นเจ้าแม่สมหวัง ที่ผู้คนในหมู่บ้านสมัยก่อน ต่างพากันไปขอพรเรื่องคู่ครอง และสมหวังได้รักแท้ แต่เมื่อมาถึงชาตินี้ นายสินถึงแม้เขาจะได้เจอรักแท้ แต่ก็ไม่สามารถให้ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ไปจนแก่จนเฒ่าได้ และไม่สามารถอยู่ของคู่กันแบบมนุษย์ได้ จึงต้องได้กลายเป็นเรื่องราวของคนปั้นหุ่น กับรูปปั้นสาวโมนานั่นเองค่ะ นิทานจบแล้วนะคะ
ถ้าทุกท่านชอบนิทานดีๆในแบบฉบับของนิทานลูกส้มเรา และถ้าอยากสนับสนุนกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องนิทานลูกส้ม สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ